นะครับนี่คือสิ่งเสพติดติดเนี่ยมันไม่ใช่เราจะรณรงค์ต่อต้านรณรงค์ต่อต้านสิ่งเสพติดที่จะทำลายสังคม แล้วมันจะพัฒนาสมองได้ยังไง ผมก็รณรงค์ให้ทุกที่มีโอกาสมีไม่ว่าจะเป็นการกุศลอะไรต่างๆก็รณรงค์ไปด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่า เราได้รณรงค์กิจกรรมหนึ่งและวันนี้เป็นของท้องถิ่นก็หมายถึงว่าเทศบาลแห่งนะครับทั้งสิบสี่แห่งของอำเภอ นะครับแต่ในที่ซึ่งเดี๋ยวมีเวลาผมก็จะออกไปร่วมที่นะครับไปร่วมแต่ว่า เราจัดทำที่คืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชน ความสามัคคีให้กับพี่น้องประชาชนด้วย
หลายปีมาแล้วประเทศไทยได้ประกาศสงคราม กับยาเสพติด คำว่าสงครามนั้น แต่ก่อนอาจจะมองเห็นว่าเป็นเรื่องการจับอาวุธปืน มาลบกัน แต่สถานการณ์ทุกวันนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เพราะอะไรครับถึงจะต้องประกาศสงครามกับยาเสพติด มีโทษมหันต์ มีภัยมหันต์ต่อตัวคนที่เสพต่อครอบครัว พวกเราทราบดีครับ ผมอยากจะถือโอกาสนี้ ใช้วันนี้เป็นวันที่กระตุ้นเตือนท่านทั้งหลายว่า ขณะนี้สถานการณ์ยาเสพติดไม่ได้เบาบางลง มีแต่นับวันที่จะรุนแรงมากขึ้น ท่านเชื่อไหมครับว่า ในราศีสไลเรา มียาเสพติด ผู้ที่นำมาจำหน่าย มากมายถึงขนาด แปดพัน เม็ดก็มี สองพัน เม็ดก็มี หากยาเหล่านี้ ไม่ได้รับการปราบปราม ท่านดูเลยครับลูกหลานเราจะอยู่ได้อย่างไร ผมเรียนท่านทั้งหลายว่าการปราบปรามยาเสพติด ตำรวจหน่วยเดียวคงไม่พอหรอกครับ แล้วคำว่าสงครามนั้น ไม่ได้มีเฉพาะทหารไม่ได้เพราะมีเฉพาะตำรวจ ที่จะทำสงคราม ทุกคนครับ แม้แต่ลูกหลานเราที่มายืนอยู่ในห้องประชุมแห่งนี้ ก็จะต้องมีส่วนร่วมในการปราบปรามเขาถึงจะเรียกว่าการประกาศสงคราม มีส่วนร่วมยังไงครับมีส่วนร่วมก็คือท่านทั้งหลายก็ต้องให้ข้อมูลท่านทั้งหลายก็ต้องเป็นกระบอกเสียง เป็นแหล่งข่าว อย่าให้นิ่งเฉยเมื่อเห็นบ้านใกล้เรือนเคียง มีการจำหน่ายยาเสพติด เพราะอะไรครับพอสักวันหนึ่งสิ่งเหล่านั้นที่ท่านคิดว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับลูกของท่านมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับหลานของท่านมันจะสะท้อนย้อนกลับมาถึงญาติเรามาถึงครอบครัวเรา แล้วเมื่อนั้นเราจะแก้ปัญหาอย่างไร ในส่วนของงานปราบปรามที่ผมต้องมาท่านนายอำเภอได้ให้โอกาส พูดที่ผมต้องมากล่าวอย่างนี้ก็เนื่องจากว่า เมื่อการปราบปรามเกิดขึ้น ที่ประสบความสำเร็จในการจับกุม ทั้งหลายเหล่านั้นล้วนมีข้อมูลมาจากภาคประชาชน เพราะฉะนั้นตำรวจร้อยนายจะมาดูแลสิบสามตำบลประชากรเป็นแสนเนี่ยคงลำบาก ก็ฝากท่านทั้งหลายนะครับว่า งานปราบปรามจะประสบความสำเร็จได้ ก็ต่อเมื่อพวกเราร่วมด้วยช่วยกันนี่คือภาวะสงคราม ที่เรากระทำกับยาเสพติด นะครับในโอกาสนี้ผมก็ ขออำนวยพรมาถึงลูกหลานและก็ พวกท่านทั้งหลายนะครับหวังว่าคงได้ร่วมไม้ร่วมมือช่วยกันเพื่อให้ยาเสพติดหมดไปจากสังคมอำเภอราษีไศลของเรานะครับครับขอบคุณครับ ครับในโอกาสต่อไป นะครับ
ที่เราเรียกกันว่า วันต่อต้านยาเสพติดโลก วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปี เราทำกันมานานแล้ว รณรงค์กันมานานแล้วนะครับ มันก็ไม่หมดสักทีหนึ่ง อยากจะให้วันนี้หลังจากรณรงค์เสร็จแล้วเนี่ยอยากให้มันหมดไปเลย ซึ่งมันเป็นไปได้หรือไม่ได้ก็คงไม่ได้อยู่ที่ในอำเภอคนเดียวนะครับ การรณรงค์เนี่ยคือการ การบอกกันการนำกันนะครับการชวนกัน ให้ลดละเลิกในสิ่งที่ มันไม่ดี ยาเสพติดเนี่ย ตอนนี้เราก็ต้องยอมรับว่ามัน มันแพร่หลายระบาดมากแต่ว่าประเทศไทยเราเอง ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ ไม่ใช่เป็นแหล่งผลิตทั้งประเทศ แหล่งผลิตจริงๆก็อยู่นอกประเทศก็มี แต่ว่า
ปีมาแล้วประเทศไทยได้ประกาศสงคราม กับยาเสพติด คำว่าสงครามนั้น แต่ก่อนอาจจะมองเห็นว่าเป็นเรื่องการจับอาวุธปืน มาลบกัน แต่สถานการณ์ทุกวันนี้ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เพราะอะไรครับถึงจะต้องประกาศสงครามกับยาเสพติด เพราะยาเสพติดนั้น มีโทษประหาร มีภัยมหันต์ต่อตัวคนที่เสพต่อครอบครัว พวกเราทราบดีครับ ผมอยากจะถือโอกาสนี้ ใช้วันนี้เป็นวันที่กระตุ้นเตือนท่านทั้งหลายว่า ขณะนี้สถานการณ์ยาเสพติดไม่ได้เบาบางลง มีแต่นับวันที่จะรุนแรงมากขึ้น ท่านเชื่อไหมครับว่า ในราศีสไลเรา มียาเสพติด ผู้ที่นำมาจำหน่าย มากมายถึงขนาด แปดพัน เม็ดก็มี สองพัน เม็ดก็มี หากยาเหล่านี้ ไม่ได้รับการปราบปราม ท่านดูสิครับลูกหลานเราจะอยู่ได้อย่างไร ผมเรียนท่านทั้งหลายว่าการปราบปรามยาเสพติด ตำรวจหน่วยเดียวคงไม่พอหรอกครับ แล้วคำว่าสงครามนั้น ไม่ได้มีเฉพาะทหารไม่ได้เพราะมีเฉพาะตำรวจ ที่จะทำสงคราม ทุกคนครับ แม้แต่ลูกหลานเราที่มายืนอยู่ในห้องประชุมแห่งนี้ ก็จะต้องมีส่วนร่วมในการปราบปรามเขาถึงจะเรียกว่าการประกาศสงคราม มีส่วนร่วมยังไงครับมีส่วนร่วมก็คือท่านทั้งหลายจะต้องให้ข้อมูลท่านทั้งหลายจะต้องเป็นกระบอกเสียง เป็นแหล่งข่าว อย่าได้นิ่งเฉยเมื่อเห็นบ้านใกล้เรือนเคียง มีการจำหน่ายยาเสพติด เพราะอะไรครับเพราะสักวันหนึ่งสิ่งเหล่านั้นที่ท่านคิดว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับลูกของท่านมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับหลานของท่านมันจะสะท้อนย้อนกลับมาถึงญาติเรามาถึงครอบครัวเรา แล้วเมื่อนั้นเราจะแก้ปัญหาอย่างไร ในส่วนของงานปราบปรามที่ผมต้องมาท่านนายอำเภอได้ให้โอกาส พูดที่ผมต้องมากล่าวอย่างนี้ก็เนื่องจากว่า เมื่อการปราบปรามเกิดขึ้น ที่ประสบความสำเร็จในการจับกุม ทั้งหลายเหล่านั้นล้วนมีข้อมูลมาจากภาคประชาชน เพราะฉะนั้นตำรวจร้อยนายจะมาดูแลสิบสามตำบลประชากรเป็นแสนเนี่ยคงลำบาก ก็ฝากท่านทั้งหลายนะครับว่า งานปราบปรามจะประสบความสำเร็จได้ ก็ต่อเมื่อพวกเราร่วมด้วยช่วยกันนี่คือภาวะสงครามที่เรากระทำกับยาเสพติด นะครับในโอกาสนี้ผมก็ ขออำนวยพรมาถึงลูกหลานและก็ พวกท่านทั้งหลายนะครับหวังว่าคงได้ร่วมไม้ร่วมมือช่วยกันเพื่อให้ยาเสพติดหมดไปจากสังคมอำเภอราษีไศลของเรานะครับครับขอบคุณครับ
และในโอกาสต่อไป นะครับ